สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ทีมเดียวกันยังเดือดธีราทรเลบินเกือบไปแล้วการแข่งขันฟุตบอลไฮลักซ์รีโวไทยลีก 2021-2022 นัดที่ 28 ของทั้งสองทีมเมื่อวันพุธที่ 6 เมษายน ณ ช้างอารีนาสเตเดียมระหว่างบุรีรัมย์จ่าฝูงไทยลีกเปิดบ้านเสมอกับเชียงรายยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนไป 1-1 โดยการเกมดังกล่าวหากบุรีรัมย์สามารถคว้าชัยชนะได้จะคว้าแชมป์ไทยลีกโดยคะแนนที่ทิ้งห่างอันดับที่ 2 BG ปทุมในทันทีอย่างไรก็ตามผลเสมอทำให้การมอบถ้วยแชมป์ต้องยืดเวลาออกไปก่อน นอกจากนี้ระหว่างเกมการแข่งขันยังมีประเด็นร้อนให้พูดถึงเมื่อนาทีที่ 63 เกิดการประทะคารมระหว่างเลบินซูลากากองหน้าทีมชาติอิรักในวัย 29 ปีกับธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายของทีมชาติไทยในวัย 32 ปีจนเพื่อนร่วมทีมต้องเข้ามาช่วยกันปรามนะครับโอ้โหเรียกว่าโกอุ้มเดือดอีกแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับเคลียร์กันเรียบร้อยเนี่ยจ้ะ เปิดโฉมแข้งโควต้าอายุเกินหากโค้ชโย่งเลือก 3 คนนี้มาทีมชาติไทยของเราคว้าเหรียญทองซีเกมได้อย่างแน่นอนแบบเบอร์ 1,000,000% ทีมชาติไทยอยู่ 23 ปีนะครับภายใต้การนำทัพโค้ชโย่งโค้ชจอมแท็กติกวรวุฒิศรีมะฆะเตรียมภารกิจสำคัญการล่าเหรียญทองซีเกมที่ประเทศเวียดนามซึ่งทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะประกาศชัดเจนจะเรียก 3 แข้งไทยโควต้าอายุเกินลุยศึกซีเกมในครั้งนี้อย่างแน่นอนซึ่งเดากันเล่นๆหากโค้ชโย่งเลือกแข้งโควต้าอายุเกิน 3 คนนี้ขึ้นมาเล่นกับทีมชาติไทยชุดU23 ปีโดยทีมชาติไทยของเรานะครับคว้าเหรียญทองแน่นอนผมเอาหัวเป็นประกัน คนแรกนะครับโกอุ้มธีราทรบุญมาทันในวัย 32 ปีจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ผ่านการเล่นเจลีกกับ 2 สโมสรใหญ่ของญี่ปุ่นกับวิสเซลโกเบและโยโกฮาม่าเอฟมารินอส พร้อมกับจารึกประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นมาแล้วกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแถมยังผ่านการลงสนามกับแข้งระดับโลกอย่างลูคัส พอโดสกี้และเอนเดรส อินเนสตามาอีกด้วยนะครับ คนที่ 2 คือธีรศิลป์แดงดาอายุ 33 ปี จากสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดผ่านการเล่นเจลีกกับ 2 สโมสรใหญ่ของญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนั่นก็คือซานเฟรเช่ฮิโรชิมาและซูมิสึเอสพลัสโดยเจ้าหมุยธีรศิลป์แดงดาครองรองแชมป์ของญี่ปุ่นกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมามาแล้ว ส่วนคนที่ 3 นะครับ ชนาธิปสรงกระสินธ์ เมสซี่เจ ในวัย 28 ปีของคาวาซากิฟรอนตาเร่จากศึกเจลีกผ่านการเล่นในศึกเจลีกกับ 2 สโมสรใหญ่ของญี่ปุ่นกับคอนซาโดเรซัปโปโรและปัจจุบันกำลังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์เจลีกกับคาวาซากิฟรอนตาเร่ชนาธิปพาทีมคอนซาโดเรจบอันดับที่ 4 ในศึกเจลีก 1 เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร อีกทั้งชนาธิปยังติด 1 ใน 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของเจลีกในปี 2008 อีกด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเราต้องลุ้นและรอการประกาศอย่างเป็นทางการกับ 3 แข้งโควต้าอายุเกินว่าจะเป็นใครนะครับ ถ้าหากได้ 3 คนนี้นะฮะโอ้โหเหรียญทองเนี่ยแบเบอร์ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนและเวียดนาม เมื่อเวียดนามเจอกับทีมชาติไทยในรอบรองชนะเลิศในศึกฟุตซอลอาเซียนคัพ เริ่มต้นที่คอมเมนต์ที่ 1 ตอนนี้ฟุตซอลไทยแข็งแกร่งมากนะณตอนนี้มีแต่โชคเท่านั้นที่จะเอาชนะไทยได้ เวียดนามอินโดและเมียนมาเทียบเท่ากันจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไป ผมว่าทีมจากอาเซียนพัฒนาขึ้นเยอะและทีมไทยก็ไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่พวกคุณคิด ทีมนี้มีผู้เล่นใหม่หลายคน เพราะตอนนี้นักเตะที่แข็งแกร่งเริ่มแก่กันแล้ว ผมคิดว่าเราต้องใช้เวลาเพื่อความแข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ขอขอบคุณที่คิดแบบนั้น คอมเมนต์ต่อมา รอบชิงชนะเลิศอินโดนีเซียพบไทย และไทยจะเป็นแชมป์อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อไป ฟุตซอลไทยแข็งแกร่งจริง อย่าท้อถอย พยายามให้ดีที่สุดจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมา ทำนายของฉันคือไทยพบอินโดนีเซียในรอบสุดท้าย คอมเมนต์ต่อไป ปีนี้ฉันอยากให้อินโดนีเซียคว้าแชมป์บ้าง คอมเมนต์ต่อมา เวียดนามจะสู้ให้ถึงที่สุด สร้างเกมที่ยิ่งใหญ่ในการเผชิญหน้ากับไทยแลนด์จากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไป ฉันต้องยอมรับว่าฟุตซอลทีมชาติไทยเจ๋งที่สุด แต่ก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ จากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไป รอบชิงชนะเลิศเมียนมาจะพบกับทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมา ใช่ลุยไปข้างหน้าเมียนมาจากแฟนบอลออสเตรเลีย คอมเมนต์ต่อมา เวียดนามสู้ๆ คอมเมนต์ต่อไปคำทำนายของผมอินโดนีเซียจะพบกับไทยในรอบชิงชนะเลิศ คอมเมนต์ต่อไป รอบชิงชนะเลิศเวียดนามเจอเมียนมาจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมา ขอให้โชคดีไทยแลนด์จากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไป ว้าว บิ๊กแมตช์รอบรองชนะเลิศ คอมเมนต์ต่อมา รอบชิงชนะเลิศดีที่สุดคืออินโดนีเซียเจอไทยแลนด์ และคอมเมนต์สุดท้าย ฟุตซอลไทยมาแรงที่สุดในตอนนี้ สมาคมฟุตบอลไทยตรวจสนามศรีสะเกษรับเกมอุ่นเครื่องเรื่องทีมชาติชาวศรีสะเกษเตรียมเฮนะฮะสมาคมลูกหนังไทยเตรียมส่งทีมงานชุดตรวจสังเวียนแข้งที่จังหวัดศรีสะเกษทั้งสนามแข่งสถานที่พักสิ่งอำนวยความสะดวกหวังรองรับคิวอุ่นเกือก2นัดทีมชาติไทยชุดใหญ่ปลายเดือนนี้โดยทางสมาคมต้องการนำบอลระดับทีมชาติไปเตะในต่างจังหวัด ยันเมื่อสำรวจเสร็จสิ้นเตรียมหารือกับโค้ชมาโน่ โพลกิ้งและมาดามแป้งเพื่อหาข้อสรุปที่แน่นอน ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับภายใต้การนำทีมของมาโน่ โพลกิ้งโดยมีท่านมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำเป็นผู้จัดการทีมหลังจากที่มีการประกาศล็อกคิวเกมอุ่นเครื่อง2นัดของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในวันที่ 27 และวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ก่อนบินลัดฟ้าไปยังประเทศอุซเบกิสถานเพื่อลุยศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกรอบที่3นั้นล่าสุดบิ๊กโจนะครับพาทิตย์สุภวงศ์เลขาธิการของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าเพิ่มเติมอีกนะครับว่าจากการที่เราได้ประกาศแมตช์อุ่นเครื่องของทีมชาติไทยชุดใหญ่จำนวน2นัดในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ที่ประเทศไทยซึ่งทางสมาคมได้มีการวางแผนที่จะเดินทางไปแข่งขันในต่างจังหวัด อย่างไรก็ตามทางสมาคมเองก็ได้ยินข่าวว่าจังหวัดศรีสะเกษที่เพิ่งจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติยินดีที่จะจัดเกมอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยชุดใหญ่โดยตอนนี้มีการมอบหมายทีมงานและฝ่ายจัดการแข่งขันของสมาคมเดินทางไปตรวจสนามแข่งขันรวมถึงสถานที่พักว่าสะดวกมากน้อยแค่ไหนและสามารถรับรองการแข่งขันทั้งสองนัดได้หรือไม่แน่นอนว่าถือว่ามีโอกาสที่จะไปจัดที่จังหวัดศรีสะเกษเพราะทางสมาคมต้องการนำฟุตบอลระดับชาติออกไปแข่งขันในหลายๆจังหวัดอยู่แล้วและเมื่อเราได้ไปสำรวจสถานที่เรียบร้อยก็จะกลับมาหารือกันกับโค้ชมาโน่ โพลกิ้งและผู้จัดการทีมมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำเพื่อหาข้อสรุปต่อไปก่อนที่จะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกรอบ 3 กลุ่ม 4 ที่ประเทศอุซเบกิสถานก็ประกอบไปด้วยวันที่ 8 มิถุนายนพบกับมาลดีฟวันที่ 11 มิถุนายนพบกับศรีลังกาและวันที่ 14 มิถุนายนพบกับเจ้าภาพอุซเบกิสถานหากทัพช้างศึกสามารถผ่านเข้ารอบสุดท้ายไปได้จะไปเตะกันที่ประเทศจีนระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนถึงวันที่ 16 กรกฎาคมต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ไปจัดที่ศรีสะเกษ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยเป็นรอบเย็นของวันที่ 7 เมษายนครับ